สวัสดีสมาชิกครับชวนชม SUV น่าใช้ 1 คันนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์รถ 7 ที่นั่งสภาพสวยๆ เครื่องดีเซล ขับ 2 มือเดียวป้ายแดงปี 2013 นะครับ กับ Chevrolet Trailblazer นะครับ มาแล้วครับ คันนี้สวยๆ นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ใส่มาให้เรียบร้อย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหา 7 ที่นั่งใช้งานนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2008 ออโต้ดีเซล รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ เราคัดรถสวยมาฝากแล้วนะครับ ภายในงามนะครับ 7 ที่นั่งสภาพนี้ราคา 349,000 บาทครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ใครสนใจนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รถ 7 ที่นั่งรถครอบครัว เครื่องดีเซลขับ 2 นะครับ คันนี้จะต้องใช้เงินดาวน์ออกรถประมาณ 130,000 กิโลเมตรนะครับ เนื่องจากว่าเชฟโรเลตนะครับจะจัดไฟแนนซ์ได้น้อยนะครับ ไม่ได้เรททั่วไปเหมือนค่ายที่มีอยู่ในเมืองไทยตอนนี้นะครับ เพราะว่าเชฟโรเลตไม่อยู่ในเมืองไทยนะครับ ใครชอบจะผ่อนก็ต้องเตรียมงบหน่อยครับ 130,000 ประมาณนั้นนะครับ ผ่อน 6 ปีผ่อน 5,000 เนี่ยแหละครับ 5,100 5,200 นะครับ ใครสนใจนะครับ จะสดจะผ่อนก็ลองพิจารณาตามความชอบและความพร้อมนะครับ รถสวยมากๆนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ใส่มาให้เรียบร้อย ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรีครับ สภาพราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ปี 2013 นะครับ ถึงจะเป็นเชฟโรเลตนะครับ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องอะไหล่นะครับ แต่เท่าที่ผมศึกษาก็มีเชฟ อู่เชฟเยอะครับ อะไหล่เชฟก็เยอะ แม้กระทั่งรถที่ผมได้มาเป็นเชฟโรเลตผมก็ยังมีอะไหล่หรือยังหาอู่ซ่อมได้ปกติเก็บงานได้ปกตินะครับ อะไหล่เยอะครับสำหรับเชฟ ใครสนใจนะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Chevrolet Trailblazer Captiva อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ยังมีอู่เก่งๆ มีอะไรเยอะพอให้เราได้ใช้งานอยู่แล้วครับ ที่เหลือก็ลองพิจารณานะครับ ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ ส่วนผมคัดเช็ครถสวยๆ มาฝากให้กับสมาชิกที่สนใจนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ Chevrolet Trailblazer ขับ 2 ออโต้เครื่องดีเซล 2008 มือเดียวป้ายแดงปี 2013 ไมล์ประมาณ 220,000 กิโลเมตรนะครับ โอ้ เสียงหายนะครับ ขออภัยด้วย ขอไปดื่มน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ